มาใหม่ไหว้พระก่อนนะจ๊ะด้านซ้ายด้านขวาไหว้ได้เลย
สวัสดีครับ มาทำบุญครับ มื้อนี้ วัดท่อใหญ่
เชิญนะครับสาธุชนคนดีเชิญด้านในนะจ๊ะสำหรับท่านที่บูชาขันครูบายศรีมาแล้วนะครับด้านหน้าก็มาบูชาตรงนี้เลยนะจ๊ะ
ถวายสังฆทานเชิญที่ศาลาใหญ่เลยนะจ๊ะเชิญเลยจ้ะเข้าไปเลยจ้ะมีพระคุณเจ้านั่งรออยู่นะคะ
ด้านในก็จะเป็นที่กราบ สักการะบูชาท่าน ปู่นิลพัฒน์นาคราชนะจ๊ะอันนั้นรักทรัพย์นะครับ สำหรับท่านใดที่ทำพิธีแล้วอยากจะมาร่วม
พานางเอก
เจริญมงคลโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูธรรมาภิรักษ์นะท่านกำลัง
มาทำบุญครับ
เจิมหน้าผากเจิมหัวไหล่เจิมมือให้เราได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ในเลยจ้า
ปิดทอง
ซ้ายออกซ้ายเข้า
ก่อนที่จะเข้ามาด้านในบริเวณพิธีการนี้นะจุดดอกบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองพระรัตนตรัยกันก่อนนะ
บูชาไหม ฮะ
ก่อนที่จะไปบูชาขันบุญถวาย
เออ เอา
มาใหม่ไหว้พระพุทธก่อนนะคะไหว้พระพุทธเสร็จแล้วค่อยไปไหว้ปู่ย่านะจ๊ะ
ลำ สำหรับดนตรีนะ ดนตรีนี่ผมว่าไม่ต้องใช้เสียงก็เพราะอยู่แล้วดังขนาดนี้พอดีนะไม่ต้องใช้เครื่องไมค์ขยายก็ได้นะครับเพราะเสียงก็ดัง
ขยับเสา
ไหว้พระด้านซ้ายด้านขวาไหว้ได้เลยนะจ๊ะ
ลั่นวัดอยู่แล้วเนาะ เพราะดีด้วยนะครับถ้าดังกว่านี้ก็กรมประชาทางกรรมการประชาสัมพันธ์ก็จะติดขัดแย่งกันเอาแค่นี้แหละลูกเพราะดีแล้วจ้ะ
เข้าซ้ายออกซ้ายเข้าขวาออกขวาเลย
ไหว้พระเสร็จแล้วบูชาบายศรีไปไหว้ปู่ได้เลยจ้ะ มาใหม่ไหว้พระก่อนนะจ๊ะ
เชิญเลยครับสาธุชนก่อนที่จะเข้ามาหน้า
ให้ก็ให้แบมือ
ลานปู่นะลานพิธีของปู่
ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เสียงดวงครับ
นิลพัฒน์นาคราชบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนบูชาบายศรีกันก่อนนะ
ก่อนนะจ๊ะ พิธีการจะเริ่ม 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะจ๊ะ
เข้ามาด้านในนี้ไม่มีบายศรีนะจ๊ะ
ใครจะให้หลวงพ่อเจิมให้ก็มาได้เลยนะครับ
บูชาบายศรีขันครูให้เลยเชิญเชิญเชิญจ้า เชิญใบสีด้านนอกนะครับใบสีปากชามนะฮะใบสีขันครูนะครับบูชาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกราบ ท่านปู่นิลพัฒน์นาคราชก็จึงเดินตรงมาตรงนี้จุดธูปคนละ9 ดอกนะครับวันนี้พี่น้องสาธุชนกำลังหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดระยะเพราะมาร่วมพิธี บวงสรวงปู่พญานิลพัฒน์นาคราชในเวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมงจะเริ่มพิธีการพระสงฆ์ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์พี่น้องสาธุชนก็จะได้สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อถวายให้ปู่นิลพัฒน์นาคราชนะจ๊ะ รีบๆทำ อย่างคนใหม่มาก็จะได้